เอาละครับบัดนี้พร้อมแล้วครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรองชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และ ถวายความเคารพนะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามลำดับครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับผู้ร่วมพิธีทุกท่านที่เป็นฆราวาสประนมมือขึ้นครับ ครับลดมือลงและทุกท่านยืนตรงครับ หันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับเมื่อประธานในพิธีประจำยังที่นั่งรับรองประธานแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรม นิ สิกขาปทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันต
สาธุ
ิ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุลำดับนี้ขออาราธนาพระสงฆ์ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์บทถวายพรพระขออาราธนาด้วยความเคารพครับ
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมณเณรเจริญไม่ได้ก็เจริญจิตภาวนาหลับตาพนมมืองามนะ ตั้งใจรับความเป็นมงคลจากพระพุทธมนต์
Connected.
ด้วยความสำรวมกายวาจาใจด้วยดีทุกท่านนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง โท เวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโร มาสารถิสัทธาเทวมนุตุสัพ
ปเทว
วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
ที
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
ตุสัพ
พระเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสท
พระต้องสวดแบบนี้
ิ ภวันตุเต
สาธุนะทุกท่าน เตรียมของมาใส่บาตรแล้วนะตอนนี้ก็จะตั้งใจในการถวาย บิณฑบาตนะครับถวายอาหารข้าวสารอาหารแห้งทั้งหมดนะครับเบื้องต้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ครับเนื่องจากอาหารอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้อยู่ในมือเรานะครับให้กล่าวคำเหล่านี้ตามกับผมนะครับ เอตานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุ
ครับลำดับนี้พระสงฆ์จะอนุโมทนาครับขอเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพร
ตั้งใจรับพรพระนะ สามเณรก็ ให้พรได้ก็ให้พรเสียงดังๆให้พรไม่ได้ก็อธิษฐานจิตให้พร กับญาติโยมโดยเฉพาะถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราให้พระองค์ได้ทรงพระเกษมสำราญ เจริญในพระราชสริฐานันดรศักดิ์ที่พระองค์ทรงดำรงอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นร่มแก้วโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน ส่วนญาติโยมก็อธิษฐานจิตรับพรพระสืบต่อไปนะตั้ง
Disconnected.
ตั้งใจกรวดน้ำสำหรับท่านมีน้ำตั้งใจกรวดน้ำ อธิษฐานจิตรับพรพระสืบไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลภเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุครับขอเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านยืนตรงครับ ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีได้กราบพระพุทธประธานที่โต๊ะหมู่บูชาและถวายความเคารพที่ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับทุกท่านประนมมือครับ ครับลดมือลงและยืนตรงหันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังคงยืนอยู่ก่อนนะครับ ประธานพิธีจะกราบลาประธานสงฆ์พระเดช พระคุณพระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าวาดพระอารามหลวงวัดมหาธาตุ
Power off.
และวันนี้นะครับหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยสามเณรฉันภัตตาหารเพลนะพูดถึงเพลละ ก็จะเคลื่อนขบวนของสามเณรไปยังศูนย์ปฏิบัติธรรมนาปานะครับ ไปปฏิบัติศาสนกิจต่อเนื่องที่นั่น จนถึงวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะ ไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป ครับหลังจากนี้ประธานในพิธีคือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านชนกมากพันธ์ก็จะได้นำพาคณะผู้ที่จะใส่บาตรได้ประจำยังจุดที่ตนเองจะใส่บาตรนะครับ นะเดี๋ยวตามท่านประธานไปเลยนะครับความพร้อมนิดเดียวนะครับเบื้องต้นขอให้สัญญาณว่าพระสงฆ์ที่จะออกไปรอบแรกโดยพระเดชพระคุณพระราชพัชรธรรมเมธีเนี่ยนำพาพระสงฆ์สามเณรทั้งหมดนะครับวนหนึ่งรอบก่อนนะตอนวนรอบแรกเนี่ยขออนุญาตนะไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่ายังไม่ใส่บาตรนะพอวน ถึงจุดแล้วท่านจะประจำตรงจุดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการ รับบิณฑบาตนะก็รอบแรกนี้ท่านจะวนเป็นวงกลม เป็นวงเหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยมครบทุกทิศนะครับ จึงจะ เจาะเข้าไปรับบิณฑบาต ครับตอนนี้ประจำจุดให้เรียบร้อยนะพระเดชพระคุณไปยืนรอแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับทั้ง สามเณรก็จะได้อุ้มบาตร นะพระพี่เลี้ยงเป็นผู้ช่วยอย่างเดียวนะวันนี้นะครับ เอาตอนนี้ จะมีการแปรขบวน เข้าไปรอบหนึ่งนะครับก็อย่าอย่ารีบใส่นะตอนแรกนี่อย่าคิดเอ่ออย่าคิดว่าเอ้ยพระมาแล้วใส่ไม่ต้องนะวนหนึ่งรอบก่อนนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ใจเย็นนิดเดียวนะ วันนี้ ท่านรองชนกมากพันธ์ท่านรองจิรวัฒน์มณีโชตินะวันนี้ก็ มาพร้อมใส่บาตรแล้วนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจนะพร้อมเดี๋ยวเมื่อวานนี้นะ ทราบว่า ค่าน้ำ <laughs> หมดไปเยอะมากเนี่ยตู้บริจาคที่อยู่ข้างหน้านี่เนี่ยเอาเอาบริจาคสำหรับซื้อน้ำนะ <laughs> ก็เมื่อวานนี้เล่นซะสามพันวันก่อนก็สองพันกว่า นะนี่ก็สามเณรใช้น้ำเยอะจริงๆนะเดี๋ยวสามเณรตั้งแถวขบวนไป เดี๋ยวพระเดชพระคุณจะพานะลูกเณรเดินบิณฑบาตนะ ระวังบาตรนะลูกนะเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินนะบาตรนี้แหละเป็นเครื่องคู่ชีวิตของสามเณรตลอดชีวิตความเป็นสามเณรนะถ้าไม่มีบาตรอดนะบอกไว้ก่อนนะเพราะนี่แหละคือพระพุทธเจ้าพา นำพาปฏิบัติมาอย่างนี้นี่แหละคือคู่ชีวิตของสามเณรคือบาตรนี่แหละสำคัญที่สุดถ้าไม่มีบาตรได้จบเลยนะบวชพระไม่ใช้บาตรนี่ไม่ได้นะต้องมีบาตรนะเดี๋ยวอีกสักครู่สามเณรทยอยมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะแปรขบวนหนึ่งรอบรอบแรกอย่าเพิ่งใส่นะครับ พระเดชพระคุณนำแล้วระยะทางสองเมตรโดยประมาณนะต่อรูปนะไม่ต้องรีบร้อน เล็งให้ดีอย่ามองไกลมองขา ขา สามเณรข้างหน้านะรูปหน้านะ ค่อยๆตามไปสองเมตรนะโอ้สวยงามนะน่าศรัทธา น่าเคารพเลื่อมใสอย่างนี้พระเดชพระคุณ พระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านเป็นต้นแบบให้ลูกเณรนะนี่แหละครูบาอาจารย์จริงๆก็นับว่าเป็นพ่อนะถ้าเป็นสายพระนะเพราะอะไรเพราะว่าท่านคืออุปัชฌาย์ นะ ระวังบาตรดีๆนะลูกนะหงายบาตรขึ้นเอาละนะครับแผ่นดินบ้านเรานี่อยู่สงบอยู่สุขมาตลอดนะ ก็ด้วยมี พระศาสนานี่แหละประกอบไปด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่แหละเป็นปึกเป็นแผ่น นะทำให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสยามเทวาธิราชนี่คุ้มปกคุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมพวกเราได้อยู่รอดปลอดภัยมา สอง ร้อย สี่สิบสอง ปีผ่านมาแล้วกับอีกสองวัน <laughs> นับวันด้วยก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นวางรากฐานเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบ ยี่สิบห้านะขออภัย สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กับ สองร้อยสี่สิบสอง ปีสองวันผ่านมาแล้ว สามเณรค่อยๆเดินนะลูกนะนี่แหละฝึกไว้สามเณรต้องเป็นแบบนี้บิณฑบาต สองเมตรไม่ต้องมองไกลนะ ไม่ต้องมองไกลมองแค่สองเมตรพอ เท้าเพื่อนนั่นแหละเป็นเกณฑ์นะสองเมตรเรายืนระยะห่าง ค่อยๆนะหัวลุงเนนตัวน้อยๆนะ วันนี้ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้าตัวน้อยอยู่ข้างหลัง <laughs> ไม่รู้ว่า พ่อแม่จะตั้งใจจงใจว่าจะต้องใส่บาตรลูกนะวันนี้สงวนสิทธิ์เลยนะ ตรงองค์ไหนใส่องค์นั้น เนี่ยเดี๋ยววนมารอบหนึ่งก่อนนะตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าสิบสี่ นะก็รวมทั้งพระเดชพระคุณด้วย นะครับก็จะเป็นวงกลมแล้วทราบว่าพระอาจารย์จะมีการเก็บภาพมุมสูงด้วยมีหรือเปล่าเนาะ นะครับภาพจะสวยงามมาก ค่อยๆเดินสำรวมนะลูกนะ สำรวมระวัง เออนะค่อยๆหงายบาตรขึ้นแล้วก็ วันนี้ไม่ต้องมีฝา <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวฝาจะเป็นอุปสรรค นะไม่ต้องมีฝาบาตรนะเดี๋ยวฝาจะเป็นอุปสรรครูปใดตรงตรงรูปใดก็ใส่รูปนั้น นะอ้าวเอาละสุดท้ายแล้ว นะเดี๋ยวท่านก็จะแปลไปเรื่อยๆนะ นะสามเณร <laughs> สองเมตรนะลูกนะ สองเมตรนะ สองร้อยเซนติเมตร <laughs> เข้ารับเข้ารับเลยตรงหน้าใครใส่เลยนะครับ นานใส่แล้วใส่ไปเรื่อยๆนะจิตอาสาช่วยดูแลลูกเณรผมด้วยนะ เตรียมถ่ายเตรียมถ่ายภัตตาหารในบาตรออกถ้าเต็ม ละ สามเณรหันหน้าเข้าตรงไหนใส่ตรงนั้นเลยนะ นี่แหละจะได้ไม่ต้องรอนานแบบนี้นะครับก็ พึบเดียวหันใส่ใส่หมดแล้วหมดเลยนะกลับไปปฏิบัติภารกิจตามบทบาทหน้าที่ต่อไปครับ เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับวันนี้จะมีพิธีถวายภัตตาหารเพลในภาค สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็หลังจากฉันเพชรภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ย้ายสามเณรไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนาป่านะซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เราดูแลลูกเณรอย่างดีนะต้องขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นทางรถนำขบวนแล้วก็รถทหารนะจาก พลมหนึ่งกับ จังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์นะครับเนี่ยมณฑลทหารบกที่สามสิบหกเพชรบูรณ์นะครับต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ท่านครับนะใส่บาตรเสร็จแล้วอย่าลืมนะอยากจะช่วยค่าน้ำนี่มีตู้บริจาคอยู่หน้าศาลาเนี่ยตั้งไว้แล้วเพราะว่าตู้นี้แหละจะเป็นพลังน้ำให้สามเณรเพราะว่าน้ำนี่ขาดนะน้ำที่ต้องการเยอะมากรูปหนึ่งใช้น้ำประมาณห้าขวดครับ โอ้โหเปลืองเปลืองเปลืองน้ำมากเพราะว่าหน้าร้อน นะครับก็ช่วยช่วยกันเนาะทำบุญก็ห้าบาทสิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทเนี่ยตู้บริจาคตั้งหน้าศาลาแล้วล่ะนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับร่วมสนับสนุนค่าน้ำถวายสามเณรน้อย ถวายสามเณรน้อยรวมทั้ง ผู้ที่ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ด้วย วันแรกเนี่ย ค่าน้ำประมาณ สองพัน วันเมื่อวานเนี่ย หมายถึงว่าจ่ายเพิ่มนะ นอกจากผู้ที่มาบริจาคไว้แล้วจ่ายเพิ่มอีกเมื่อวานนี่ สามพัน ว่างั้นวันนี้ต้องใช้อีกน่าจะ สี่พัน <laughs> นะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกันเรื่องน้ำนะดูแลสามเณรน้อย นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะในกิจกรรมนี้นะเริ่มเริ่มการถ่ายบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะเมื่อเช้านะเราได้ร่วมพิธีนะก็คือไหว้พระรับศีลเสร็จแล้วพระสงฆ์อัญเชิญบทสำคัญก็คือพาหุงมหากานะท่านรองชนกมากพันท่านสวดเป็นปกติอยู่แล้วนะ พาหุงมหากาเนี่ยเป็นเป็นคาถาที่คุ้มภัย นะคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะหนักจะเบายังไงก็ ปลอดภัย นะเพราะว่าเป็นบทภาษาคาถาพิเศษนะเป็นคาถาพาหุงมหากาโอ้สุดยอดมากนะพระสงฆ์นำสุดยอดของพระคาถานะมาปกป้องคุ้มพองคุ้มภัยนะทำให้แคล้วคลาดทำให้ชนะบ่วงทำนะมารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ได้รับมงคลไปเต็มๆเนาะไปเต็มๆแล้ว แล้วก็หัวใจของการประกอบพิธีนะ บทที่จะเชื่อมต่อไปยัง ไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือการกรวดน้ำอนุโมทนา นะสุดท้ายแล้วพระสงฆ์จะอัญเชิญบทพิเศษโซอัทลัตโทเนี่ยเป็นต้นนะนะก็คืออันนั้นคือถวายพระพรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นการกรวดน้ำสำคัญมาก นะแต่ว่า ในกรณีที่กรวดน้ำ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตนั้นก็จะกรวดแล้วก็ลงดินนะ ลงดินฝากพระแม่ธรณีไปไป เจือจานไปสู่ผู้ที่เสียชีวิตซึ่งกำลังรอส่วนบุญส่วนกุศลนะจากญาติเพราะอะไรเพราะว่าบุญนั้นที่ระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ทำบุญด้วยตัวเองแต่หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วก็เราไม่มีโอกาสทำบุญนะรอรอว่าลูกหลานจะทำไปให้หรือไม่ เรียกว่าบุญตามนะอันแรกเรียกว่าบุญตัว ครับเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงมาขับเคลื่อนกิจกรรมต่อนะสามเณรไม่ต้องรีบเด้อไม่ต้องรีบใจเย็นๆไปเรื่อยๆ
บุญเท่านั้น เป็นที่พึ่งของคน ก่อกุศล
ครับเมื่อสักครู่นะครับคืออาจารย์ จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านอาจารย์ธนพัฒน์ศูนย์ประโคนนะครับนะซึ่งได้มาถวายเสียงนำเรียนเรื่องของ อานิสงส์รวมไปถึงเรื่องของ ข้อปฏิบัตินะครับ
รุ่งอรุณตักบาตรกรวดน้ำทำบุญ